Sigma Male ผู้ชายอีกประเภทที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวอย่างชัดเจน จนพวกเขาได้รับฉายาว่าคู่ปรับของอัลฟาเมล ลักษณะของผู้ชายประเภทนี้จะมีความคล้ายกับผู้ชายที่หลายคนเรียกว่าอัลฟาเมลนั่นเอง ซึ่งก็คือผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความมั่นใจในตัวเอง เข้าสังคมง่าย พร้อมลุย และมีเสน่ห์ที่น่าหลงใหล แต่ในขณะเดียวกัน Sigma Male ก็เหมือนจะอยู่คนละขั้วกับผู้ชายแบบอัลฟาได้เช่นกัน โดยพวกเขาจะมีความนิ่งเงียบในบางครั้ง อันเกิดจากรูปแบบความคิดที่เป็นขั้นเป็นตอน หรือถ้าจะกล่าวง่ายๆก็คือ พวกเขารู้จักคิด วิเคราะห์ วางหมาก วางเกมได้ดีกว่าอัลฟาเมล แต่ความเงียบขรึมกลับทำให้พวกเขามีเสน่ห์ชักจูงคนในแบบของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอัลฟาเมลแม้แต่น้อย ในบางบริบท Sigma Male ก็อาจจะดูเหมือนพวกที่เพื่อนไม่คบ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีความแน่วแน่ในอุดมการณ์ ซึ่งก็ไม่แปลกที่จะมีเฉพาะพวกที่มีอุดมการณ์เดียวกันเดินทางร่วมกันไป หรือถ้าไม่มี Sigma Male ก็พร้อมที่จะออกเดินทางด้วยตัวคนเดียว ด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงมีโอกาสที่จะมองเห็นโอกาส หรือเส้นทางที่คนอื่นมองไม่เห็น กล้าบุกเบิก กล้าลุย กล้าได้ กล้าเสีย ทำให้หลายๆคนกลายเป็นผู้นำที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตในรูปแบบต่างๆ เมื่อบุกเบิกเส้นทางถึงจุดหมายปลายทางแล้ว พวกเขาก็จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำอย่างเต็มตัว และนี่ทำให้เขากลายเป็นผู้นำในอีกรูปแบบ ซึ่งก็แตกต่างจากผู้ชายในลักษณะอัลฟาเมล และนี่ครับก็คือแก่นแท้ของ Sigma Male ไม่ว่าคุณจะชอบรูปแบบของอัลฟาหรือว่าซิกม่าก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าจะฝึกฝนตัวเองในรูปแบบใด ชีวิตของเราอย่าปล่อยให้ใครมากำหนด สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ